โอ้ยเรียบร้อยพี่น้องบักใหญ่เลย ท่วม อยู่บ่เนี่ย โอ้ บักใหญ่เลยครับ โอ้ตายใหม่ๆ โอ้ โอ้โห มีครับมี ไอ้มันต้องแบบนี้ เรื่อย เฮ้ย อุ้ยมีเหมือนกัน เขาติดกันเลยครับ เอา อุ้ยมีครับ บักจอง มีบักจองตัวหนึ่งโอ้กบครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆครับผม พบพ้อกันอีกคือเก่านะครับกับช่องอินไซด์ ไทบ้านนะครับกับบรรยากาศทุ่งนา อัน เขียวชอุ่ม ทางอื่นน้ำท่วมนะครับอำเภอใกล้เคียงทางนี้ บ่มีน้ำครับผม ก็มีรังหม่อนอยู่ดอกนะที่มีน้ำท่วมนะครับนิดๆน้อยๆนะครับ เอานะครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มายามตุ้มปลาไหลครับผมหลังจากที่ห่างหายกันใส่ตุ้มปลาไหลไปโดนนะครับ ก็ มื้อนี้พามายามนะครับเพราะว่า เมื่อวานเนี่ยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับผม เนาะมาค่ำๆ ก็ มาลุ้นเบิ่งตอนยามละกันครับผมพี่น้อง ว่าสิหมานบ่นะครับเหยื่อมื้อนี้เป็นเหยื่อหอยเชอรี่นะครับเพียวๆเลย เนาะ เอา ไม่พูดเยอะจัดไป หลังแรกครับผม ไต่ใบตาลเนี่ย นี่คือเอียง คือเอียง คือว่า เหยื่อกริดหลังแรกเขา เดี๋ยว เนี่ย ทางอื่นนี่น้ำเต็มสระเลยครับเนี่ย เบิ่งทางผม บ่ทันปานใดครับ เอาหลังแรกบ่คือเลยเอื่อยครับ <laughs> โอ้ยเป็นหยังเนาะเอื่อยครับเอื่อยครับ หลังแรกบ่ทันเข้าครับ สระนี่ก็ใส่ทุกปีพี่น้อง ใส่ทุกปี เนาะ ใส่ทุกปีใส่ทุกปี หลังหนึ่งเสือ อยู่มุมพุ่น เดินเร็วๆหน่อย หลังที่สองครับ สิมีจังไดสิหมานบ่ คือบ่เนาะ เบิ่งครับลุ้นเบิ่ง หมานนะปูนะ ว้าว ตับเต่า สูตรงาทำเองครับ <laughs> ตับเต่าหลายครับ ใส่เป็นตัวเลย โอ้โห โอ้โห จีแมงตับเต่าติ ขัวแมงตับเต่า เอา สระนี่สามหลังครับ นี่มาดู ฮึบ ไม้ตุ่มเอียง ตุ่มเอียงแค่แน่เลย อย่าเอียง ว้า ก็ใส่เบิด ปลาไหลเฮา โอ้ย บ่มีครับ สามหลังบ่มี เป็นจั่งใดเนาะปีนี้ เปิดฤดูกาลช่วงหน้าหว่านข้าวนี่เป็นจั่งใด บ่เข้าเลยว่ะสามหลัง เอา อีกสระหนึ่งครับ เดี๋ยวต้องขี่อ้อมไป อยู่หั่นสอง ลุยกันต่อครับ มา ลุยกันต่อครับ สระนี้สอง คือบ่เนาะ เอื้อยเนาะ เอื้อยอยู่ไส เอื้อย เอื้อย คือบ่เอื้อย โอ้ย มีครับ บักจ่อง มีบักจ่องตัวหนึ่ง โอ้ กบใหญ่ โอ้ โดดหม่องตุ้มพอดีเลย โอ้ มาตรฐาน ใส่ป่น ปลาไหล นี่ เหยื่อบ่ออก เอา เปิดเบิ่งจักหน่อย คือบ่ มีไซใหญ่ลงมาเนี่ยบ่ เอา ได้การอยู่ครับ เหยื่อหอยนะครับผม เหยื่อหอย เหยื่อหอย ช่วงนี้กบก็หลายเลย ฝั่งสระนี่ เอา บ่ออก บ่มีออกครับ ล้มไปอะ กบใหญ่ก็เยอะ โอ้ย มิด โอ้ย บ่มีว่ะ ไปลุ้นกันต่อสระอื่น ได้มาหนึ่งตัว <laughs> ไปสระในตำนานอีกหนึ่งสระครับพี่น้อง ใส่ประจำ ใส่ทุกปี หายเรื่อยๆ <laughs> เอ้ย โอ้โห มีครับ มี ไอ้ มันต้องแบบนี้ ดึงมาแล้วตึงมือสิได้ไหม บอกแล้วสระในตำนาน เหยื่อหอยครับ เอื้อยครับ นี่ เหยื่อหอยครับ ตัวงามครับ เอื้อย เฮ้ย หมดเท่านั้นครับ เอา ตื่มกันไปครับ ลุ้นกันต่อ มีฮอย มีฮอยใส่อยู่ดิ วางก่อน ฮึบ แจ๋ว อุ้ย มีเหมือนกัน เขาติดกันเลยครับ เอา ว่าเด้อ เหยื่อหอยทำงานแล้วครับ นี่ บักจ่อง บักแจงอีกแล้ว โอ้ย ใส่เทิงอันเปียกก็เป็นจังซี่แหละครับ ติด โอ้ ตัวนี้สวยงามครับ เบิ่ง เบิ่ง ไปอีกหลังหนึ่ง อีกหลังหนึ่ง แถวนี้บ่กล้ามาใส่กบปานใดครับ คันใส่เหยื่อเหม็น เรียบร้อย เรียบร้อย สองหลังติดเรื่องกัน โอ้ ปลาหยังวะ กึบกึบ กึบกึบกับกับ โอ้ย ว่าแต่สิเข้านำเขา เอา ได้สองครับ สองหลัง ก็โอเค ไป ใส่โอเคอยู่ พอได้พัดอยู่ดอก น้อยๆ จ่องๆ กระจาย ต่อไปกันต่อเฮา โอ้ กบน้อย ตัวมีดเลย มีดเลย ใส่เลิกปวดหรือบ่ น้ำขึ้น อู้ย เรียบร้อยพี่น้อง บักใหญ่เลย ท่วม อยู่บ่เนี่ย โอ้ ใหญ่เลยครับ อู้ ตายใหม่ๆ โอ้ อู้ สระนี่เด็ดเลยว่ะ ท่วมมิดเลย โอ้ เพีย ตาย เอา ยังดีๆ อยู่ครับ ป๊อด บักใหญ่ โอ้ กบหลายแท้ เอา ลุ้นเบิ่งอีกหลังหนึ่งพี่น้อง โอ้ ได้การ ได้การ สระนี่ แต่กี้สระนี่คันน้ำลงไปเคียงประมาณบัว เอ้ย บัวนะครับ เด็ดเลย เด็ด เด็ด ขึ้นไว้พวดน้ำ เด็ดเติบเลยแหละ เขา อู้ หลังนี้ไหม จะนับเถอะวะ หายใจบ่ได้ครับพี่น้อง ตาย คอรอ ไป เหลือบ่หลายครับ ไป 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 กบน้อยอีกแล้ว อึ๊บ ตุ่มหาย ล่มอีกแล้ว เดี๋ยวให้เบิ่งครับ ปาด ปาด โอ้ย อดได้บ่เนาะ นี่ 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 น่าจะเป็นหนูครัวพี่น้อง ฮึบ อยู่ไหม เอ้า มีครับ โอ้ มีปลาไหลอยู่ เรียบร้อย เดี๋ยว อู้ เข้าสองเลยตัวน่ะ ตายสองเลยครับ โอ้ ตั้งตุ่มบ่ดี โอ้ ฝากความหวังได้อยู่ซะนี่ คือ เอา เฮ็ดกินคือเก่าครับ หมาน ว่าแต่สิบ่หมานก็หมานอยู่ ตัวน้อยซ้ำมัน ไป ไป เหลือสองหลังสุดท้ายครับ สองหลังสุดท้ายครับ สุดท้าย สุดท้าย นี่เนี่ย คือบ่ <laughs> เล่งยางโดน บ่เข้าครับ หลังสุดท้าย บักสองงาเฮา เสียดายตัวใหญ่เนาะ โอ้ ตายว่ะ สองงาครับ จัดบักบึ้มมาหน่อย อุ้ย เข้ายากเข้าซ่าเดี๋ยวบักใหญ่นี่ เอาเรียบร้อยพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับ สองหลังสุดท้ายบ่ผ่าน ก็สิมาใส่เรื่อยๆอยู่พี่น้อง น้ำบ่ทันหลาย น้ำล้นนานี่ โอ้ หาตัวยากครับ นอกจากใส่เบ็ดเอา ไป เอา ฮอดบ้านแล้วพี่น้องครับ มา เดี๋ยวเทผลงานให้เบิ่งครับ ว่าได้อยู่เด้ หอยเชอรี่ หอยตุ่มอยู่ครับ อู้ ตัวงามเลยตัวนี้ เอา คือขี้คร้านออก สั้นๆ ออกมา เฮ้ย ตัวสวยครับ ตัวสวย เบิ่งรุ่นจ่องๆครับ อันนี้อยากเปลี่ยนง่าใหม่อยู่เด้ ทรงแข็งๆ เออ สองตัวแล้ว ตัวนี้เป็นยังไง มีชีวิตบ่เนี่ย ฮึบ เออ สามครับ โอ้ เสียดายไต ไหลมีแต่แก่งเดียวกันเลย ไม้บากคูนหน่อย ฮึบ ตุ้ยเสียแล้ว มาเบิ่งไฮไลท์เฮาครับ หลังไฮไลท์เรา เหลืองอุ้ยหุยอยู่นะ ว่าเสียครับ เสียแล้ว <laughs> ตุ้ยเสียแล้ว จะได้เขาสิออกมา จะได้ ติดครับ แหนมบัด เอาหัวออกด้วย หลาน เอ้ย หางออกมาแล้ว นี่ครับ ใหญ่เนี่ย ตุ่มมันหน่อยบ่ สักครู่ครับ สักครู่ เบิ่งขนาดนิ้วดึงยังบ่ออก โอ้ เอามาเบิ่งครับ ตัวสวยเลย โอ้ นี่ครับ ผลงานเช้านี้นะครับ พอได้ต้มอยู่ แต่ว่าก็ได้ ยังดีๆ อยู่เลยครับเนี่ย ตัวตายเนี่ย เอานะครับ มันก็ได้กินเลยล่ะ เพราะว่าหมานว่ากับ เอา บ่กล้าบอกว่าหมานดอก <laughs> ว่าได้กิน ครับผม ตัวสวยๆ เลย โอ้ ตัวนี้ไม่เสียดายแล้ว มันตายแล้ว แต่ว่าไม่ไหม้อยู่ครับ อ่อนๆ เนี่ย แข็ง โอเค ผลงานประมาณนี้เนาะ โอเคครับผม จั่งใดสิได้ลำลาพี่น้องไปแล้วครับ คลิปนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมครับผม จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับ ซอยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้นำครับ ก็เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจั่งใดเฮามาพ้อกันคลิปหน้าครับผมพี่น้องครับ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งเฮาสิไปออกหมายทางใดครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครับผม ก่อนจากกันไปก็ขอให้พี่น้องร่ำๆ รวยๆ นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ หากินให้มันหมานคือเก่าล่ะครับผม คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทม